สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย เจอกันเป็นประจำพร้อมข่าวดาวดังมากมาย เริ่มกันเลยค่ะที่ข่าวนี้
เมื่อเช้าวานนี้สาวแพนเค้กและพระเอกร่วมช่องหนุ่มพอสรัน ได้มาเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศล หลังวิ่งเสร็จก็คว้าตัวแพนมาถามเรื่องหมวดหมี ที่ล่าสุดเพิ่งไปทำบุญพร้อมกับเจ้าตัวและคุณแม่หน่อยที่วัดหลวงพ่อโสธรไม่รู้ว่าคุณแม่หน่อยจะยอมไฟเขียวให้แพนเปิดตัวหมวดหมีได้เมื่อไหร่คะ
ก็แพนยังอยากใช้เวลาของเราทุกอย่างให้มันเต็มที่อะค่ะ แล้ว
คนละ 1ถุงนะครับไปรับได้เลยนะครับ
ก็อยากจะดูแลทุกๆช่วงเวลาของเราทั้งเรื่องการทำงานเรื่องครอบครัวทุก ๆ อย่างอะค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตพูดในเวลาที่เหมาะสมละกันค่ะ
เออ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างกับภาพที่ออกมา
รู้สึกยังไงเหรอคุณแม่
ไปเข้าเลย
คุณแม่ happy ทุกเรื่อง
คุณแม่ happy ทุกเรื่อง
คุณพ่อบอกว่าถ้าหน้าเธอไม่พร้อมออกสื่อเธออย่าออกเด็ดขาด
หลังมีกระแสข่าวลือว่ากบสุวนันท์กำลังตั้งท้องลูกคนที่ 2 ออกมาสักพักทำเอาหลายคนอยากรู้ว่ากบท้องจริงหรือมั่ว วันก่อนคุณแม่กบได้อุ้มน้องณดาออกมายืนยัน ว่าตัวเองยังไม่มีน้องให้ณดาในตอนนี้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้ยังค่ะ <laughs> จริงๆก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีข่าวได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง เราก็เจอกันเรื่อยๆนะคะกบกันนักข่าวสื่อมวลชนก็เจอกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีอะไรจะบอกแน่ๆอะไรเงี้ย
และเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของบรูคสามีสุด love น้องณดาก็ได้มอบดอกไม้ให้กับคุณพ่อเองกับมือ
มีณดาถือดอกไม้ไปให้พ่อ แล้วก็ช่วยคุณพ่อเป่าเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะก่อนเร็วค่ะค่ะ ค่ะ
มีข่าวฮือฮาออกมาว่านักร้องนักแสดงชื่อดังทำผู้จัดการส่วนตัวท้องได้ 3 เดือน หนึ่งในผู้ต้องสงสัยมีชื่อหนุ่มตูนบอดี้สแลมรวมอยู่ด้วย งานนี้หวานใจสาวก้อยรัชวิน ได้เคลียร์แทนแฟนหนุ่มว่าคงเป็นการเข้าใจผิด เพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวของตูนกำลังตั้งท้องพอดี
จริงๆแล้วผู้จัดการส่วนตัวของพี่ตูนก็กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย แต่ว่าเขาท้องกับแฟนของเขาอะค่ะ ใช่ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยค่ะ พี่ตูนเป็นผู้ชายที่ดีพอค่ะ เขาไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ก้อยเชื่อใจ100%ใช่ไหมคะ
เชื่อใจ100%ค่ะ แน่นอนค่ะ
ส่วนคดีความระหว่างหนุ่มมาริโอกับโกโก้อดีตผู้จัดการส่วนตัวก็ยังไม่จบ ล่าสุดศาลแขวงกรุงเทพใต้ได้ส่งหมายศาลนัดพร้อมให้ตัวเองและโกโก้ไปขึ้นศาลในวันที่ 27 กันยายนนี้ สืบเนื่องมาจากคดีฟ้องหมิ่นประมาทที่ทั้งคู่ได้ยอมความกัน โดยมีข้อตกลงว่ามาริโอจะต้องลงขอโทษโกโก้ในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่จนเวลาล่วงเลยมา 3 ปีก็ยังไม่ได้ทำตามข้อตกลงกันไว้ ซึ่งโอตอบเพียงสั้นๆว่า
โอก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเลยเงี้ยครับก็แค่รู้ว่ามีสายหมายศาลมาเฉยๆอะไรเงี้ยครับคือโออยากให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันให้จบอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับเราก็อยากให้เรื่องมันจบครับ
สาวเจนนี่กำลังช้ำรักจากไฮโซตั้มศิริเกียรติหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิเลยส่งข้อความไปหาเจนนี่ที่อยู่ในช่วงระยะทำใจ เอ๊ะที่ส่งไปหาเนี่ยหวังจะดามใจให้เจนนี่หรือเปล่าคะฟิล์ม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ คือว่าผมเนี่ยสนิทกับพี่ที่ทำงานในกองถ่ายเจนนี่เขาแล้วคุยไปคุยมาเขาบอกเขาอยู่กับเจนนี่พอดี ผมก็เลยวางสายเสร็จก็เลยส่ง message ไปว่าสบายดีไหม แค่นั้นแค่นั้น
แบบอยากจะเดินหน้าจีบเลยไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยังหรอกครับยังหรอกครับ
ทำเอาทีมนักแสดงชิงนางเป็นปลื้มไปตามๆกันเพราะนอกจากกำลังแซบเวอร์แล้วตอนนี้ไปไหนมาไหนก็มีแฟนละครเรียกชื่อตามตัวละครในเรื่องส่วนนักแสดงน้องใหม่ก็มีแฟนๆละครจำได้
สำหรับผมนะครับคือเวลาไปไหนมาไหนก็มีคนเรียกภูผานะครับแล้วก็ผมว่าละครมันจะเศร้าไปไหน
ดีครับก็มีคนบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย น่าสงสารด้วยแล้วก็ ร้ายลึกเหมือนว่าเขาใช้ความคิดของเขาที่ฉลาดกว่าคนอื่นน่ะไปในทางที่จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามความคิดของเขาหมดเลย
พอหลังจากตอนแรกที่เปิดมาหลายคนก็จะแบบทำไมไม่ไปอ่ะทำไมต้องยอมเขาทำไมต้องอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มาก็จะเป็น feel เหมือนแบบว่าสงสารเริ่มสงสารแล้ว
เด็กๆแบบเหมือนกับอินในละครก็แบบทำไมร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูพี่ไม่ได้ร้ายนะ
พี่แกแรง
เออเป็นแค่แบบในละครอะไรอย่างงี้
มีคนจำได้ให้มากขึ้นค่ะบางคนแบบเลยเราไปซื้อของก็มีคนมาทักว่าเออนี่น้องที่เล่นชิงนางใช่ไหมทุกคนก็ให้การตอบรับดีค่ะก็มีชมบ้างติบ้างแล้วก็เอาคำติมาเป็นข้อปรับปรุงของเราแล้วก็รับคำชมไว้ค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณภาวนาชนะจิตอดีตนางเอกภาพยนตร์เจ้าของฉายานางเอกไข่มุกแห่งเอเชียที่ประสบอุบัติเหตุตกบ่อน้ำเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักของตนเองที่จังหวัดนครปฐมด้วยวัย 69 ปีโดยตั้งศพสวดอภิธรรมที่วัดมกุฏตรียารามส่วนสาเหตุการเสียชีวิตอยู่ระหว่างรอผลการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชวิทยา
พักไปชมโฆษณาเจ๋งๆกันก่อน เดี๋ยวกลับมาแจกหนังสือสำหรับสาวๆโดยเฉพาะ